สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมพิรัตน์ พุนิลเสถียรกับเพจผู้รับเหมาผู้ซื่อสัตย์ครับ วันนี้ผมมี ความรู้เจ๋งๆเนี่ยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างบ้านกำลังมองหาเรื่องของพวกม่านน้ำตก เรื่องของทำบ่อปลาเรื่องอาจจะทำพวกน้ำพุต่างๆเนี่ย ทำอย่างไรให้ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งไม่ต้องมาคอยเติมน้ำวุ่นวายเปลี่ยนน้ำใช้เวลานานยืนเฝ้าอะไรต่างๆไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ คือลดผ่อนแรงลง อย่างกรณีทั่วๆไปเนี่ย มันจะมีก็คือเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด ก็คือแบบกรณีนี้สำเร็จรูปมานะครับ ก็คือซื้อเสร็จมาปุ๊บแล้วก็ยกมาตั้ง กับอีกกรณีนึงก็คือเรื่องของการหล่อปูนในที่หล่อผูกเหล็กเทปูนอะไรก็ว่าไป แล้วก็ทำขึ้นมาเป็นรูปร่างนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมา แชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่ผมทำเพิ่มเข้าไปจากส่วนนี้คืออะไรนะครับ หัวใจของมันก็คือเรื่องของการเดินท่อ มี2ส่วนก็คือท่อน้ำดีก็คือท่อประปาเนี่ยที่ต่อตรงเข้ามาเพื่อเติมน้ำกับอีกส่วนหนึ่งคือท่อน้ำทิ้งที่ระบายของน้ำที่มันเริ่มเขียวเริ่มเน่าแล้วเนี่ยออกไปนะครับ มาดูกันว่าเคล็ดลับตัวนั้นเนี่ยใช้อะไรก็คือนี่ฮะหัวใจของมันก็คือเรื่องของการใช้ตัววาล์วคุม ซึ่งวาล์วตัวนี้เขาเรียกว่าบอลวาล์วนะครับ สามารถใช้ควบคุมทิศทางน้ำหลักการเดียวกับก๊อกน้ำทั่วไปครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง กรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเราจะเติมน้ำเนี่ย บางทีมันสูงไปใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะอยู่ในที่ที่ลับหูลับตาเดินยากกว่าจะไปถึงเนี่ยถ้ามุดเราจัดสวนเนี่ยมันลำบากเนี่ยเราเดินท่อไว้ปุ๊บเนี่ย แค่เปิดวาล์วตัวเดียวเองนะฮะ น้ำก็ ลดให้เสร็จนะครับ เราก็อาจจะไปจิบชากาแฟอะไรก็ว่าไปกลับมาปุ๊บปิดพอละจบ นะครับ หรือว่า พอน้ำตกมัน นานๆเข้าเฮ้ยน้ำมันระเหยมันพองน้ำใช่ไหมครับ เราก็เปิดวาล์วตัวเนี้ยเดินท่อรอไว้หมดแล้วเนี่ยตรงปลายตัวเนี้ย เราก็แค่เปิดวาล์ว ปุ๊บเสร็จเดินไปแปรงฟันตั้งนาฬิกาไว้สัก2นาทีอะไร3นาทีหรือว่าอาจจะเป็น15นาทีขึ้นอยู่กับไซส์ของบ่อของเราว่าใหญ่แค่ไหนพอกลับมาทีปิดปุ๊บ ง่ายนิดเดียวจบละ หรือว่ากรณีที่น้ำมันดำมากๆต้องการจะเดรนน้ำทิ้งหมดง่ายนิดเดียวครับ เปิดน้ำทิ้งครับปุ๊บ แค่นี้เองน้ำจากบ่อเนี่ยมันก็จะไหลลง พอสักพักหนึ่งเราตั้งนาฬิกาไว้ว่าสัก15นาทีพอแล้วก็ปิดปั๊บ จบ แค่นี้เองครับ หลักการ simple ง่ายๆเลยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่าย ไม่ว่าคุณจะทำเป็นบ่อปลาง่ายนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่ามันดีกว่านั้นอีกก็แชร์แบ่งปันเพื่อนๆครับ เพราะว่ายังมีเพื่อนๆทางบ้านอีกหลายๆคนกำลังทำบ้านอยู่ สิ่งที่เขาต้องเตรียมง่ายๆก็คือ2ส่วนครับ เตรียมท่อรอไว้ ท่อประปา ท่อน้ำดี กับท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ ติดตาม ข้อมูลดีๆกับเพจผู้รับเหมาผู้ซื่อสัตย์ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ